เมื่อครั้งทำระเบียงพระมหาเจดีย์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รื้อซุ้มประตูทางเข้าพระมณฑป หรือหอไตรจตุรมุข ออกไปสองซุ้ม ปัจจุบันจึงปรากฏรูปยักษ์วัดโพธิ์เหลืออยู่เพียงแค่สองคู่ สี่ตนเท่านั้น ยักษ์กายสีแดงมีชื่อว่าพญาแสงอาทิตย์ กับยักษ์กายสีเขียวมีชื่อว่าพญาไมยราพ ตั้งเก็บไว้ในตู้กระจกหน้าซุ้มประตูทางเข้า ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ยักษ์กายสีเทามีชื่อว่าพญาขอน กับยักษ์กายสีเนื้อ มีชื่อว่าพญาสัทธาสูร ตั้งเก็บไว้ในตู้กระจกหน้าซุ้มประตูทางเข้าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ส่วนซุ้มประตูทางเข้าด้านที่รื้อออกไปสองซุ้มนั้น แต่เดิมเป็นยักษ์มีชื่อว่าสหัสเดชะกับทศกัณฐ์ ตั้งเก็บไว้ในตู้กระจกหน้าซุ้มประตูทางเข้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และยักษ์มีชื่อว่า อินทรชิต กับสุริยาภพ ตั้งเก็บไว้ในตู้กระจกหน้าซุ้มประตูทางเข้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันถูกนำไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร สำหรับยักษ์วัดแจ้งนั้น ก็ถือว่าเป็นยักษ์ชื่อดังที่ทุกคนรู้จักกันดีจากวรรณคดีสำคัญเรื่องรามเกียรติ์ นั่นก็คือยักษ์ทศกัณฐ์ ด้านหน้าประตูซุ้มยอดมงกุฎ ก่อนเข้าสู่พระอุโบสถ วัดอรุณราชวราราม หรือวัดแจ้ง มีพญายักษ์ หรือที่เรียกกันติดปากว่า ยักษ์วัดแจ้ง ยืนเฝ้าอยู่สองตน รูปร่างเป็นยักษ์ไทยตัวใหญ่ เขี้ยวแหลมโง้ง ตัวมีขนาดใหญ่กว่ายักษ์วัดโพธิ์ มือทั้งสองกุมไม้กระบองสีขาวเป็นอาวุธ ยืนอยู่บนแท่นมีความสูงประมาณ 3 วา โดยยักษ์ด้านเหนือ กายสีขาว มีชื่อว่า สหัสเดชะ ยักษ์ด้านใต้ กายสีเขียว มีชื่อว่าทศกัณฐ์ ยักษ์ทั้งสองตนเป็นยักษ์ปูนปั้นประดับกระเบื้อง เคลือบสีเป็นลวดลายและเครื่องแต่งตัว ของเดิมสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ทำหน้าที่เป็นนายทวารบาล ตามคติความเชื่อ เทพผู้พิทักษ์รักษาประตู เพื่อให้เทพได้ปกปักรักษาสถานที่สำคัญทางศาสนา ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดการปั้นรูปยักษ์ยืนในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วในเวลาต่อมา ในส่วนของยักษ์วัดพระแก้ว มีทั้งหมดรวม 12 ตน เนื่องจากประตูวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วนั้นมีเจ็ดประตู โดยหกประตูมีรูปยักษ์ยืนปูนปั้น กายสูงใหญ่ถึง 6 เมตร ประดับเคลือบสีประณีตงดงาม เป็นนายทวารบาล ยืนเฝ้าอยู่ประตูละสองตน ยักษ์มีชื่อเรียกต่างกันไป ซึ่งแม้จะคุ้นตา แต่ก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักว่าเป็นยักษ์อะไร ยักษ์ทั้งหกคู่ ต่างก็มีที่มาจากวรรณคดีสำคัญเรื่องรามเกียรติ์ทั้งสิ้น เริ่มตั้งแต่คู่แรกที่ยืนเฝ้าประตูพระฤาษี มีชื่อว่า จักรวรรดิ และอัศกันมารา คู่ที่ยืนเฝ้าประตูเกยเสด็จ หรือประตูหน้า มีชื่อว่า สุริยาภพและอินทรชิต คู่ที่ยืนเฝ้าประตูหน้าวัว มีชื่อว่า มังกรกัน และวิรุฬหก คู่ที่ยืนเฝ้าประตูวัดพระแก้ว มีชื่อว่า ทศคีรีธร และทศคีรีวัน คู่ที่ยืนเฝ้าประตูเกยเสด็จหรือประตูดัง หรือประตูหลัง มีชื่อว่า ทศกัณฐ์และสหัสเดชะ และคู่สุดท้ายที่ยืนเฝ้าประตูสนามชัย มีชื่อว่าไมยราบ และวิรุณจำบัง ประตูที่ 7 ประตูสุดท้าย คือประตูวิหารยอด อยู่ตรงข้ามกับวิหารยอด เป็นประตูเดียวที่ไม่มีรูปยักษ์ทวารบาน มีแต่ภาพยักษ์และภาพวานรเขียนไว้เท่านั้น ตำนานท่าเตียนเป็นนิทานที่แต่งขึ้น เกี่ยวกับยักษ์วัดโพ และยักษ์วัดแจ้ง เพื่อโยงให้เข้ากับชื่อสถานที่ที่เรียกว่าท่าเตียน ซึ่งเป็นท่าน้ำและย่านการค้า อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ทางทิศตะวันตกของวัดพระเชตุพน อีกประการหนึ่ง มีผู้สันนิษฐานว่าคำว่าท่าเตียน มาจากคำว่า ฮาเตียน ซึ่งเป็นชื่อหนึ่งในประเทศยวน ชาวยวนได้อพยพเข้ามาตั้งฐานพำนักในประเทศไทยหลายครั้งหลายหน และกระจายตัวและกระจายอยู่ทั่วไป ทั้งในพระนครและธนบุรี มีชาวยวนบางคน ซึ่งเห็นภูมิประเทศบริเวณนี้ คล้ายคลึงกับภูมิประเทศส่วนหนึ่งของเมืองฮาเตียน ที่เคยอยู่อาศัย จึงเรียกบริเวณนั้นว่าฮาเตียน เพื่อให้คลายความคิดถึงถิ่นฐานที่เคยอยู่ ต่อมาจึงเพี้ยนเป็นสำเนียงไทยว่าท่าเตียน อาจกล่าวได้ว่า บ้านยวนแห่งแรกบนเกาะรัตนโกสินทร์ คือบ้านยวนในแถบท่าเตียนถึงพาหุรัด เรียกว่า ยวนฮาเตียน หรือท่าเตียนในปัจจุบันนั่นเอง ปัจจุบันนี้นะครับ สิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ที่ท่าเตียนแห่งนี้ คือความเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ ท่าเรือที่แต่ก่อนเคยเป็นศูนย์กลางการคมนาคมทางน้ำที่สำคัญของเมืองหลวง ในปัจจุบันเหลือเพียงความเป็นการที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นเรือข้ามฟากจากฝั่งท่าเตียนไปยังวัดอรุณราชวรารามเท่านั้นครับ นอกเหนือจากนี้สถานที่ต่างๆ ที่เป็นสิ่งปลูกสร้างโดยมีสถาปัตยกรรมผ่านเวลามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่ละรัชกาลก็ตาม หากเป็นผู้ที่ไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์มา ก็จะไม่รู้ถึงคุณค่าและความเป็นมาของชุมชนที่อยู่คู่กับวัดโพธิ์แห่งนี้อย่างท่าเตียนนั่นเองครับ ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการตามรอยวิถีกรุงสำหรับวันนี้ครับ ในอาทิตย์หน้าครับ เราจะกลับมาติดตามดูนะครับ ว่าตามรอยวิถีกรุงนั้นจะไปยังสถานที่แห่งไหนนะครับ สามารถติดตามกันได้ทุกวันจันทร์เวลา 21 นาฬิกาครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์ บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ตามรอยวิถีกรุง